สวัสดีครับอยู่กับผม Numusic นะครับผมนะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋ากีตาร์นะครับผมนะเป็นกระเป๋าที่แบบว่าเป็น soft case นะครับอย่างดีนะครับผมเป็นยี่ห้อของ Enya นี่บอกเลยว่าตัวนี้โคตรเจ๋งเลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะด้านในนะครับผมนะบุฟองน้ำนะครับผมนะแล้วก็เป็น soft case นี่แข็งมากๆนะครับผมนะแล้วก็จะมีด้านหลังนะครับผมนะตรงนี้เลย นี่เลยครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับผมนะแล้วก็มีซิปข้างในอีกด้วยนะครับสามารถเก็บหนังสือเพลงนะครับนะฮะแล้วก็พวก iPad นี่สามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะครับผมนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังพวกนี้ก็จะเป็นพวกมีสายสะพายนะครับแข็งแรงนะครับผมส่วนตรงด้านข้างนะครับผมนะฮะที่ตรงจับด้านข้างนะครับนะฮะตัวนี้ก็ข้างในก็เป็นฟองน้ำนะครับผมนะเป็นฟองน้ำอย่างดีนะครับผมนะนุ่มแข็งแรงนะครับ โอเคตัวนี้นะครับผมนะรองรับตั้งแต่ขนาดกีตาร์โปร่งนะครับตั้งแต่34นะครับผมนะฮะ36นะครับ36นิ้วแล้วก็สูงสุดได้ที่38นิ้วนะครับนะฮะกีตาร์ตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่นี้ก็คือกีตาร์38นิ้วนะฮะราคาตัวนี้นะครับบอกเลยว่าราคานี้โคตรดุเดือดมากๆเลยนะครับผมนะฮะราคาตอนนี้นะครับนะฮะจากราคาปกติอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับกับทางร้านNumusicจัดโปรโมชั่นไปให้เลยนะครับเหลือ 1,690 บาทนี่เอาไปเลยนะครับผมนะกับร้านNumusicนะครับมี2สาขานะครับมีลาดพร้าว101แล้วก็ปากทางคู้บอนกม.8นะครับรามอินทรานะฮะสามารถเข้ามาดูสินค้าได้เข้ามาลองสินค้าได้นะครับนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะ เช็คอาการนะครับผมนะตรวจเช็คสภาพกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟตรวจเช็คสภาพทุกอย่างฟรีนะฮะไม่มีค่าบริการนะครับผมนะส่วนจะซ่อมไม่ซ่อมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ทางร้านNumusicบอกเลยว่าฟรีนะฮะฟรีค่าบริการขอฝากด้วยนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ